เลี้ยง V2 เหรอ เอาจริงดิ
มันก็คือเลี้ยงสัตว์นั่นแหละ
เลี้ยงสัตว์
ไม่ดิเออเลี้ยงได้
เลี้ยงได้แต่มันโหดปะ
ไม่ เออ เลี้ยงได้แต่มันอาจจะฆ่าเราเล็กน้อย
กูว่าไม่ใช่แล้ว วัดใหญ่ขนาดนี้ เล็ก
นายจ้าง
โอ้โห
งูกัดแฮปปี้
กูเห็น
โรงพยาบาลรับผิดชอบทุกอย่างพร้อมปรับปรุงแก้ไข
อะไร
เอาไป
กูเห็นแล้วกูผิดหวังเลยว่ะ
อะไร
ใช้กินหมดเนี่ย สารภาพเลย
ไปก็
อับดุลเอง
ยื่นไปเปล่า
กินแก้เผ็ด
เอาให้ ด้วย
เร็วๆเอามันเข้าช้า มันดิทำไมมันโหลดช้า เฮ้ย
ตอนนั้น
มันตีอะไรวะ
เหมือนเคสลูกเราแล้วนะ
ว้าว
หัวไอ
อ๋อมัดฝน มัดฝนตกออกมาเป็นของดี
หัวไอนี่เช่นเช่นเลย
ไม่รับผิดชอบนะ ดังใหญ่
วูดจระดี
ระดับประเทศแล้ว
จระเข้ เอาแล้วช่องเก็บของอยู่ไหนอ่ะ
บักตึง
เอาแล้วมึงจะให้กูเข้าทำไมวะ โอ้ย
เข้าไม่ได้
มดฝนปะล่ะ
เอาดิ
วันปีดไปวันปีด
จะมาหักอะไรนะโอทีเหรอ
กูจะเล่นวันปีดพีพีกัน
ก็เป็นถึงประจำ
เล่นป่ะวัว
คนบ้า
กดพีพีพี
เอาป่ะวัว
จะหมด ไม่เป็นไรหรอกเล่นได้
โดนด่า
เล่นได้ต่อ
เราอะ
พีพีไปแล้วเลยไม่อยากพีพีแล้ว
เริ่มเบื่อแล้ว
เอ้ยพีพีอีกได้
เออ
วันนี้พีพีแบบมีพลังไง
ใช่ ตอนนั้นไม่มีพลังใช้ของในเกมไหมครับ
มีแต่คนด่า อย่างห้องฟันที่มันไม่ได้ทำฟันคนก็แบบ
โอ้ไม่เอาโดนลุมอะไม่เอาละ
เอ้ยไม่โดนลุ้มอันนี้เดียว
เอออย่า
อย่าห้าวอย่าห้าวก็พอ
อย่าอย่า อย่านี่อย่าเลื้อน
ไม่ไม่ไม่เอาละ
อย่าเลื้อนไปทั่ว
อืมอย่าเล่นไปทั่ว
ทำหาอะไรทำกันเลยว่าเรา
ไม่ครับไม่ครับไม่เอา ไม่เน็ตไม่เน็ต
คำเดียว
ไปไปดิ
เออ เข้าสักที อย่าไปกวนน้อง เหมือนคนตีมันอะ เฮ้ยได้เครื่องมึงดับแล้วน่ะ ไอ้เหี้ยเครื่องมึงดับ ออกมา
อืมแค่
โอ้ย
แค่นั้นลิก็ชนะแล้ว
กว่ามึงจะมา
ค่ารักษามันก็ตามสิทธิ์อยู่แล้วค่ารักษา
แค่นั้นก็แพ้
ไม่ได้
อู้ อู้
ไม่ได้เสียเยอะค่ารักษา
อู้ โอเคกู
แค่ ค่าทำขวัญเลย
เอา
มึงเข้าเซิร์ฟใคร โอเคเปลี่ยนละ
โอเคเฮียกูคิดว่าบ้านเดิม
จะเอา PVP ไม่บูหรือจะไม่เอา
ไปนะ
จะเอา PVP หรือไม่เอาไม่ PVP
วันพีชอ่ะ
อืมเออ
วันพีชอะ
เออ
วันปีดอ่ะวันปีดอ่ะจะทำให้คนดูดูอ่ะ
กินอีกไหม
คนดูก็อยู่อยากดูวันพีซ
ให้คนดูเลยให้คนดูเลย
เอาก็คุณทำลงช่องไง
ติดตาม10 คน
ทีนี้หนู
เออก็ไม่
ขอไม่ได้แล้วหรอคะ
ค่อยมีใครติดตามกูกูไม่ใช่คนดังเท่าไหร่
แม่หาว่าเสียภาพพจน์โรงพยาบาล
โอ้ย มึงทำอะไร
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หมูปังกู
ก็ได้ เอาไป
เอามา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 
เฮ้ยใจเย็นดิ ใจเย็น
กูบอกเอามา
กูจะเอาเหล้ากูจะเอาเหล้า
เอามา
เออเอาไปสักที ใจร้อนเหลือเกิน โอ้ยทำไมมันแหลกวะ
กูบอกให้เอามา เอามา
เอาเชี่ยอะไร
เอาเหล้ามา
เห็นปะ
เอา มึงไปเอาโค้งนุ่นไป
มาเอา มาได้ละ
เนี่ยอยากได้นะ ซักแล้วอบได้เลย
เอา แล้ว
สัมผัส
บูหายไปไหน
เอามาไว้
บนบ้านไง
วันพีชน่ะมีอยู่จริง
โอ้ my god ไม่อยู่
The One Piece The One Piece is not real โอ้ยไม่ใช่ ถูกปะลิม
ถูก
The One Piece is not real
แล้วผมให้
เปิดก่อนได้ปูด
One Piece น่ะมันไม่มีจริงอยู่จริงหรอกพี่โม
ว้าวได้ฮาคิ
ซักกับบ
นี่เดี๋ยวมึงดูนะมือแดงจะกลายเป็นมือนี่มือดำ ว้าว อู้วิ่งคนเร็ว เพื่อไม่สี เอ้ยเพื่อไม่สีสักที
ตัวเติมมันกระตุก
แม่งโคตรกระตุกเลย
เติมมันกระตุกเลย
เพื่อไม่เสียศักดิ์ศรี
ตีกูทำไม
กูจะเป็นมาลิน
สองแก้ว
มึงจะไม่เอาดาบเริ่มเกมใช่ไหมไอ้บู
สองคนแหละ สองทั้งคู่
เติมมันกระตุกไง
อะไร
มึงตีกูเพื่ออะไร
ตีคนละปั๊บสองปั๊บใช่ไหม
ไม่ตี
ไม่เหลือดิ
เนี่ยคนเล็กอ่ะสุดจัด คนโตก็พูดไม่เคยฟัง
อะไร ผิดอะไร
เอาดาบไปเริ่มต้นคนละอัน
ไอ้เฮ้ยมันแหลกจังวะ
แหลกดีสามคนเนี่ย
มันโคตรแหลกเลย
ไม่ได้เล่นคนเดียวคนไหนไม่เล่นคนเดียวกูเล่นกับบูกูเล่นอยู่ ไม่ก็กูสร้างด้วยแหละ หรือจะบูสร้างอะเออบูสร้างมันก็
ไม่เอาดีกว่า มันเริ่มแล้ว ขี้เกียจ อาคายนุเกิด
เบอร์สึกกูกลัวเองนะ นี่ไงตีตีแล้ววิ่ง
เอ้ย เออ
มาดิ
ทำไมกู
มาดิ มาดิ
ไม่หาแกะวะ
มาดิ มาดิ คิดว่าตึงเหรอ เอาโดนตายคู่
แต่ชื่อ
เจอเขาคนไหน ตายก่อนแล้วไปฟาร์ม
ว่า
ไปฟาร์มของก่อน
กูเจอ เชียร์อะไรเนี่ย โอเคเจอเกาะได้เกาะ มาทำไมไม่รู้ แต่ว่าเหลลิ
มึงทำอะไรอ่ะ
ยังสู้กับมันเดี๋ยว
ไอริมทำอะไรอ่ะ
โอ้ยหยุดหยุดกูเฮ้ย ไงมึงจะว่ามาทำไมตอนนี้ <laughs> เอาจริงดิ เออ แบตหมด
แบตมึงก็จะหมด
กูอัดคลิปกูก็เลยแบตหมดไป
มึงอัดคลิป
เออ
เนี่ยอ่อนอัดทำไม
เอ้า กูอยากได้ไลค์ได้ผู้ติดตาม ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ พอแล้ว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 
พอแล้วอะไร
กูพอแล้ว
อยากตายเหรอ
ไม่อยาก
จะเปิดศึกใครกับใครก่อนดีเอามึงไหม
กูจะเปิดศึกกับอาบูก่อน
มึงกับกูก่อนอันดับแรก
กูกับมึง บ้าหรือเปล่า
ไม่เอาเป็นว่ากูจะเป็นคนดีกูจะไม่ทำอะไรก่อนเลยแล้วกัน
ก็ได้ กูจะไม่ทำอะไรมึงถ้ามึงไม่ทำอะไรกู
แต่กูจะให้พวกมึงตีกันก่อนไปละเดี๋ยวกูไปละ ไอ้ตัว คามุยไปฟาร์มไปฟาร์มให้เทพก่อน
กูโดนโจรสลัดไล่ ไอ้น้องกูโดนโจรสลัดไล่
เทียบปลาข่ามารินดีกว่า ตีทำไมไม่รู้โจรสลัดเนี่ย
ฮะ ไม่รู้แหละแต่กูฆ่าบาลินไปตั้งแต่เริ่มเกมเลยแล้วกูได้ฮาคิมา
ตอนเนี้ยแบตกูเหลือ8
ตอนเนี้ยแพทกูเหลือ11
แบตกูเหลือ8เพราะกูปล่อยมา
ป่วยเอ้ย แบตกูรถพวกกูอัดคลิป
ว้า ว้า
แบตลดเร็วด้วย
ไม่ต้องกังวล
น้องเผ่ามังกรฟ้าบุกบ้านเออ
มังกรฟ้าบุกบ้าน
มึงไปตีทำไมอ่ะ
มังกรฟ้าบุกบ้าน
อาบูตีเผ่ามังกรฟ้าเหรอ
ว้า
มันมากันทั้งไอ้นี่เลยอ่ะมาทั้งกองทัพเลย
มาทั้งกองทัพเลยเหรอ เฮ้ยเกิน เกินไป
เอาไอ้รู้มาเปล่า
เออใครนู้มาเปล่า
มาหมด
มันเอาหมด แสดงว่าฟูจิโซระก็มาดิไม่บ้านไม่ระเบิดเหรอวะ
บ้านไม่เหลือบ้านไม่เหลือแล้วบ้านไม่เหลือ
ไม่ดิมันมามันคิดสรุปมาไม่ใช่เหรอ
เออคิดจะรู้มา แล้วฟูจิโทระเกี่ยวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวบ้านไฟไหม้เฮ้ย
เอ้ยฟูจิโทระจริงด้วย
เฮ้ยบ้านไฟไหม้ ไอ้ลีม
ไม่เหลืออะไรแล้ว
ไอ้เชี่ยกูเกี่ยวอะไรล่ะ
ไอ้ลีมบ้านไฟไหม้
ช่างแม่ง
ประกาศหาเอา บ้านไฟไหม้แล้วบูตายรัวๆ
โดนไฟเผา โดนฟูจิโทระระเบิด
ปั๊มคิวปั๊มคิว
มันปั๊มคิว
เอากู save ตัวนี้ฮะมึงตายเกิดจะได้เกิดตัวนี้
เออ ดีมาก โอเค
ดีไหม
ดี
หนีจ่ายพวกนั้นได้ก็ต้องมาหนีกูอีก
โอ้ย
ไอ้ลืม
อะไร
ทำอะไรอยู่
กูจะเตะซันจิอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูขอเซ็กก่อน กูขอตีมันด้วย เออ เรียบร้อยกูไม่ได้ของ ไอ้
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้แล้วมันแหลกใครมันทำไฟไหม้วะ
เอ้ย ฟูจิโทระ
ดับไฟดับไฟ ฝนตกดับไฟ
ฟูจิโทระไม่ก็ใครนู่นสองตัวนี้ทำไฟได้
โอ้ยกูจะหยุดฝนไอ้สัส
โอ้ยกูโดนโจรสลัด กูโดนโจรสลัดเล่น สวัสดีครับ
จะวิ่งหรือจะสู้ครับ
สู้ดิรออะไรเรามันเรื่องนักสู้แล้ว เรามันเรื่องนักสู้อยู่แล้วโอ้
จะรักสิ่งอะไรเงี้ย
หมดความหวังนางน้ำตาลิน
อาบู
ข้าวปลาไม่กินนั่งกินแต่เหล้า
อา
ขาว
อาบูนั่ง
โอ้ยมาเว้ย
นั่งให้ปลานั่งให้ปลาตอดขา แล้วปลาตอด
เฮ้ยปีเตอร์โบ
แต่กลัวมันไม่น่าตอด
ปีเตอร์ปีส มันเขาไม่เขมือบ
ไม่มันไม่เขมือบมันเอาดาบแทงเลย
มันสวบ
เอาดาบแทงเลยเว้ย
โอ้ยบ้านกู กูเมาด้วยโอ้ยวะ
เบียวอะไรมึงกูต่อยตาย
โอ้อะไรวะเมาไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มันจะหายเมาวะเออ
เบียวอะไรวะกูฆ่าทิ้งเลย
เบียววายู
ตัวอะไรวะเราชิงชิงชางชิงชิงชาง
ไอ้เหี้ยกูเป็นไร
ชิงชิงนะซาชินอาโซในตรงที่ดังเสาตรงว่าหนังที่ก็ดังกระดังกระดังเก่าเอ้ยไม่ใช่
สังตังเซา
มีแต่ตัวอ้วนนะ ตัวใหญ่ๆอ้วนนะ
อ้วนตึบเลย กินอะไรไปวะ
หน้าแมลง
อ้วนกว่าแมวเลย
มันจะมาจับตรงเปิดไฟใช่ไหมมันก็จะมาเกาะแมลงบินมาชน
ในบ้านก็อ้วนหนูไปเจอในเพจ ของเฟซในป่า
ไปไล่กิน
ที่ว่าเออ ฆ่าเลยแหละไม่ได้ไล่ แต่หนูขี้เกียจทำตัวบาป สงสารมัน
ตามธรรมชาติมันห้ามไม่ได้เนี่ย
เออแค่ลองทำมดก็ไม่ไหวจะบาปแต่มดมันเกินไปไง มันมากัดมาอะไร
ว้าวโรบิน
ขี้มัน
ดูนี่สิกูเจออะไร
ช่วยกินแมลงด้วยก็เลยขี้เกียจ
ไอ้ตายสัก
เลอะด้วยนิดนึง
มดเหี้ย
อืมว่า ก็ไม่ชอบมดเลย มดกับยุงเนี่ย
ตาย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 
มันเป็นตัวปัญหาเลย
ตาย
เออมดกับยุง
ตาย
ถ้าเรา
โรบินตายซะ
นะ
แน่แน่ เดี๋ยวไม่ให้เล่นหรอก
เออเดี๋ยวให้เลิกเล่นเลยนะเล่นแล้วทำร้ายตัวเอง
นิโคโรบิน
นี่จางเลอะ
เดี๋ยวตาก็บวม
เออ
ดำอีก
ดำอีก
นี่ดำกว่าเมื่อวานนี้เมื่อวาน
วู้กูเจอใครบางคน พี่คาตาคูรีกูจะฆ่ามันแล้วกูจะเอาผลมาฆ่ามึงเอง
อืม นี่ใกล้ๆนี้
โคตรดีกว่าเพื่อนมันดบยาก
กูไม่สนนะครับ กูตีได้ก็พอแล้วโอ้ยมันจ้วงกูทีเดียวตายเลย
อันนี้มันอ๋อถึงแค่รอยบุ๋มนี่
โอ้ยโอ้ย มันจ้วงกูทีละ30
อ๋อ
เนี่ยรอยบุ๋มหน่อยเดียว
พวกมันมี
ที่ว่า
เฮ้ยดีกูตีไม่เข้ามันอุตส่าห์ตัวติดให้กูแล้วเนี่ย
มันมีตำหนิอ่ะที่เขาลดให้เรา
อ่าแชง
รถจริงหรือเปล่า
หนูว่าไม่ได้ลด
อ่าเอา
ไปแล้วแหละนะ
ไอ้เหี้ยแชงหาย เอ้า
ออกเพื่ออะไร เดี๋ยวมัน
เป็นการขาย
เอาบูอยู่ไหนวะ
ไม่รู้อยู่ดีก็ออกไปเฉย
ไม่วะ มันออกจากไอ้นั่นออกเปล่า
มันก็ประหยัดไฟอยู่
โอ้ยได้ยินไหมเนี่ย
ประหยัดไหม
โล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 
ก็ว่ามันประหยัดนะ
โลโล
มันจะหมด
โลโล test test test
นี่เราหมด
เอ้า
เดือนนี้ยังไม่ถึง
กูมาเกิดตรงที่มีคาตาคุริ
อยากจะแ
ซึ่งกูมีฮาคิ แล้วกูเจอซาโบ
มันตัวติดอะฆ่ามัน
แล้วมันก็หลบขึ้นมา
มดอยู่ในห้องมันจะมากัดลิ้นอะไร
ใครถืออะไรไปกินกันหลังในห้อง
เออ จะเข้าทำไมไอ้กบ
ที่คิสรุ
จะไปทำไมป่าจะไปดูดฝุ่น อะไรไอ้สีทุก
เฮ้ยเชี่ยกูหลอนหมดเลย
มานี่ก่อนมันมีกิ้งกือ
มีงูนะป๋าไปจับงู
ก็มา
เขาไม่ตายหรอก
ซาบู ซาบูซาบูซาบู
คาตาคุริคาตาคุริ
ขโมยผลไฟ
ขโมยผลโมจิ
เอาไว้สองคนนี้ก็
อะไร
ตักฝั่งทางจริง
ทำไมซาโบมันถึกกว่าคาตาคุริวะ อ๋อหรือว่ามึงใช้ดะทหารเรือกูใช้แคตตัส มันก็เลยตีแรงกว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆกูตีมันไม่เข้าอ๋อมันบิน กูคิดว่าตีไม่เข้า อ๋อ กระบองมันตีโคตรแรงเลย แต่ damage จริงไม่โคตรไก่
damage แค่10เอง
เออ
จีปีจีปีจาปาจาปาลูบีลูบีลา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  ปาคิโกมิลูบีลูบีบูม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 
ตายซ้ำตายซาก ไอ้เหี้ยเฮ้ยหลบทำไม
เอ้ยมันไม่มีเสียงแล้ว หากันต่อไม่เลย แสดงว่าอาบูไม่ได้แล้ว ออกเกมแล้ว ออกจาก Discord ด้วยประเด็นเนี่ย ถ้าออกจาก Discord รู้ได้เลย ว่าไม่ได้แล้ว ใช่ไหม
ใช่
ตีคาตาคุริไปครึ่งหลอดแล้ว
กูว่าตีซาโบไปครึ่งหลอดแถมยังเกือบ ยังครึ่งหลอดอีกหนึ่ง ไม่ดิเกือบตายแหละ
ไม่ได้ถาม
เพื่อน เอ้าไอ้เหี้ย อย่าเหลี่ยมกูดิไอ้ดอก
ไม่ได้เหลี่ยม
ไม่เหลือดิ
ไม่ได้ถาม
อีกแก อาคาอินุ
แม่มันไม่ทำอะไรหรอก
มันไม่ทำอะไรกูอะดิแต่มึงอะ เพราะกูเป็นทหารเรือ
เฮ้ยกูเป็นโจรสลัดที่ดี ไม่มีค่าหัว แต่หัวศูนย์ตายหมดแล้ว
นิวเอ็ดเวิร์ดนิวเกต
แต่ทหารเรือโง่ๆอย่างมึงมันตีกูอะ ทำไมวะ เป็นแค่ทหารเรือโง่ๆอย่างมึงมาตีกูทำไม
กูยังไม่ได้ตีมึงเลย
ก็หมายถึงทหารเรือโง่ๆแบบมึงมาตีกู
เฮ้ยเหี้ยคายินุ โผล่หน้ามาเฉย กูตบซาโบ
หมายถึงทหารเรือโง่ๆ โง่เมื่อ ที่มัวแต่ไปตีซับโบ
เอาก็กูอยากได้ผลไฟแล้วก็กระบอง
โอ้ย
ก็หาที่สังเกต
เดี๋ยว มันเป็นโลกหมุนน่ะ นี่มันหมุนติวติว
จริงด้วย
กูซีเร็ว
แม่งหมุนเลย
เนี่ยแหละเดี๋ยวกูจะ
ปั๊มโอ้ย
เอาเลยเดี๋ยวมึงดูไว้กูจะเป็นคนปล้นของจริง
เดี๋ยวกูจะไปตบหน่วยขาวต่อ
ตายสักทีดิ อีซาโบยตายสักทีดิ
ยาย
เห็นไหมว่ากูจ้องอยู่
มันเร็ว
วะไม่ตก กูไม่มีกระสุน
ป่า เมื่อคนด่าโรงพยาบาลทั่วประเทศเลย นี่โพสต์แรงมากเลยเป็นแค่หมาหน้าห้องน้ำแก่ยังปากดีอีดอก ถ้าไม่ติดลูกกูกำลังหาหมออยู่โดนกูแน่เป็นพยาบาลเนี่ย
กูช่วยไหม
ใส่แว่นแล้วยังไม่เจียมตัวอีกอีดอกทอง
ไม่ต้องเสือก
ปากดี
หนูว่าต่อไปคนลาออกจากหมอจากโรงพยาบาล ไม่มีทีนี้ทำไงแล้วนะไปคลินิก
ต่อไปแม่งเปิดโรงพยาบาลเองเย็น
ไปคลินิกกันทำไงแล้วนะ
นะ ไปคลินิกอ้าวเหงาอย่างเงี้ย
เนี่ยไทยควรยกเลิกระบบรักษาฟรีกันได้แล้ว คนนี้เขา อันนี้กลุ่มของหมอไง
ยา
มัสโซ
ยา แม่งบินขึ้นไปบนต้นไม้
อะไรอะใครโง่คุณ
มึงฆ่ากูเหอะเออ
กูว่าให้เอาวะ
ไม่ใช่มึงกูบอกคาตาคุริ
กูได้เขียน
อาคาอินุ
ตากูได้อยู่กูมึงไม่รวยเลย
ใช่
ก็มีทหารเรือโง่ๆอย่างมึงมาคิดเสีย
ซาบู ผ้าคลุมซาบู
ดีมันยังมีทหารเรือโง่ๆแบบมึงมาเป็นกูด้วยวะ ทำไงดีวะ
คุยอะไรกับโง่ๆวะ
หมายถึงมึงอะ
หมายถึงมึงเหมือนกันแหละ
โง่ๆอ่ะ
โจรสลัดโง่
ไม่
ๆโจรสลัดไก่
กูกี้กี้กูไม่ได้ไก่ๆไม่ได้ โง่ๆกูมึงอะโง่ๆ ก็เขาของมึงใช้ไปแล้ว
ใช้ไประยะหลอน อย่าหลอนให้มากนะ เสือกเลยต้องพูดเบาๆก็ได้
เสือก
เออนั่นแหละ
แม่ง มีพวกขี้เสือกตั้งสองตัวว่ะ
เจอแช่ง
โอแมสแจกฟรีก็โอ้ย
หลุดครับ
ขายกันแบบ
เอ้ากูตาย
ต่อวันเลย
กูตายได้ไง
ไม่สน
ไม่เคยพกมาหรอกนะ
มือคิวกูเหรอ
พอไม่มีอ่ะด่าเราอีก
ไอ้เหี้ยนี่
ก็ไปแหละแกง
คุยอะไรบ้างวะ
ก็กูฆ่า
ซื้อเซเว่นกันนะ
อันนั้นได้แล้วกูก็เจอ
โรงพยาบาลแก
เจออะไรรู้ปะ
ซื้อนะ
อะไร
เขาไม่ได้มีให้นะ
กูฆ่าฮาตาคุริได้แล้วกูได้ผลมาแต่ว่ากูเจอ
จำนี่ไม่ได้
ตรงฝ่ากูเลยเคลียร์แม่งเลยกูเคลียร์ ว้าว
อย่าเบี้ยวอย่าเบี้ยวอย่าเบี้ยว
หอกกูแรงกว่านะหอกกูแรงกว่านะ หอกกูแรงกว่านะ หอกกูแรงกว่านะ
เราไม่แกงเราเข้าใจ ไปนั่งรอตัวคือเขาเปลี่ยนตำแหน่ง
ตีโดนกันเลย
แต่เรายังแบบไม่ไปแบบไอ้นี่เลย เรา
น้ำน้ำน้ำหนีแล้ว ไม่อยู่แล้ว จะหนีเลยกู บอก ใจ เจ็บผลตัวโกงไปมันก็เลยตึงไง เออยังไม่ได้ผลเลยสักผล
มึงฆ่ารองไม่ได้ผลเอ้ยมึงฆ่าเอสไม่ได้ผลหรอเอ้ย
ไม่ได้
ซาบู
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้วะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่
เดี๋ยวโมจิมันมีตื่นด้วยเหรอ
ยกเลิกรักษาฟรีไปเลย
ไม่รู้ดิ
เนี่ยถ้าเวล 200คือจะเป็นตื่น
ทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นเอกชนไปเลย
ทีนี้ใครมีปัญหา
แต่กูเคยเวล200แล้วมันไม่ตื่น แล้วกูเกิดอะไรตรงนี้กูเซฟไว้ตรงนู้น
แต่ พูดถึงผิดก็ส่วนผิดแหละแต่เขาไม่น่ามาด่าเหมารวมขนาดนี้อะ ด่าเพราะคนทำงานแบบ
เฮ้ยมันทุบเตียงกูแหลกเลย
มัน เออเราทำเพื่อเงินก็จริงถ้าเราเขาไม่จ้างเราเราก็ไม่ทำใช่ไหมล่ะแต่เงินเดือนมันน้อยอ่ะเขาคิดว่าเราเงินเดือนเยอะกันมั้ง
ไอ้เหี้ยเอ้ย มันเล่นสเตียงกูหายเลยสเตียงกูอยู่ไหน
ไม่สน โป๊ะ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  ไปก่อนแล้ว
ไอ้หนวดดำ เอ้ยแช่ง
กูเจอคิซารุ
แช่ง
คิซารุกูทับคิวเลยนะ
เออ
กูเจอคิซารุกูเจอทุกอย่าง โอ้มันไม่ให้กู
พ่อ โอ้ พ่อกูตาย
พ่อ พ่อดอกผลไม่พ่อ พ่อไม่ได้ผล พ่อดอกเป็นกล่อง ใช่ไหม
ใช่
ซึ่งกล่องต้องได้จากการฆ่าเท่านั้น ทำผิดไม่ได้
โอ้ ไอ้เหี้ย
ทำไมมึงคิดว่าจะได้อะ
เออ
ซีรอ รอ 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 ไม่เป็นไร เรารวยอยู่แล้ว ดูดิ มีร้านค้าอยู่ด้านหน้าเราด้วยนะ
ไหนร้านค้ามึง กูมองไม่เห็น
ตรงกูเนี่ย
แม่งโคตรแหลกเลย
โอ้ แบตกูเหลือสอง
ออกเถอะ บายบายบาย